วันนี้ไปเดินตลาดบังเอิญเจอหอยขมตัวโต ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะนำกลับมาทำอาหารกินกัน ก่อนอื่นเราจะเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะพริกใบชะพู ใบมะกรูด และชะอมนะคะ เด็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย และพระเอกของเราหอยขมค่ะ ตั้งหม้อเราจะใส่กะทิลงไป แล้วก็จะตามด้วยพริกแกงกะทิและกะปิ กะปิที่ใช้จะเป็นกะปิเคยแท้ตาหอยนางรมกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมสามารถทำได้ทุกเมนูอาหารไทย ละลายส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างจนเข้ากันดี พอเดือดแล้วก็จะตามด้วยหอยขมใส่ลงไปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครหาหอยขมไม่ได้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อหอยแครงหรือหอยแมงภู่ได้ค่ะ และเมนูอาหารไทยเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาแท้100%ตาหอยนางรมฉลากสีทอง ที่ผลิตจากปลาไส้ตันแท้ 100%ให้ความหอมกลมกล่อม และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวแกงจนเข้าเนื้อกันดีนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรสได้เลยตามชอบ เสร็จแล้วใส่ใบชะพู ชะอม พริก และใบมะกรูดตามลงไป แกงคั่วหอยขมที่ทำง่ายรสชาติเข้มข้น เราจะใช้เวลาต้มพวกผักไม่นานนะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยหัวกะทิเพิ่มความเข้มข้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ และน้ำปลาแท้100%ตาหอยนางรมทุกสูตรนะคะ สามารถหาซื้อได้ในช่องทางออนไลน์หรือในห้างสรรพสินค้า ส่วนกะปิตาหอยนางรมช่วงนี้สามารถสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ของตาหอยนางรมเท่านั้นนะคะ